การเก็บข้อมูลเพื่อนำมาใช้ วิเคราะห์และพัฒนา ถ้าให้เกษตรกรหรือผู้ปลูกโกโก้เนี่ยเก็บข้อมูลเอง เป็นเรื่องยาก ใช่ไหมครับ เป็นสิ่งหนึ่งนะครับที่ผมคิดเสมอนะครับว่าวันนี้ถ้าเราพยายามผลักดัน ให้เกษตรกรเก็บข้อมูลแล้วเราไปเอาข้อมูลจากเกษตรกรหรือผู้ปลูกโกโก้เนี่ยนะครับมา วิเคราะห์พัฒนาเนี่ยนะครับค่อนข้างจะยากถ้า ทำเรื่องของการพัฒนาและใช้มูลค่าแล้วก็ใช้ เรื่องของปริมาณด้วยนะครับเพราะเหตุผลนี้นะครับ ผมถึงต้อง ได้ปรึกษานะครับกับผู้ลงทุนแล้วนะครับหลายๆหน่วยงานหรือว่าหลายๆคนนะครับหลายๆองค์กรนะครับว่าที่วิ่งเข้ามาส่วนใหญ่คืออยากจะได้ข้อมูลของเกษตรกรนะครับเพื่อบริหารจัดการแล้วก็ supply chain ในระยะยาวคือมีวัตถุดิบระยะยาวเข้ามานะครับ วันนี้วันที่ เท่าไหร่นะครับ วัน ที่ 14 นะครับกันยายน 2567 นะครับก็ทาง แหล่งทุนนะครับ ก็ได้ติดต่อมานะครับเตรียมสัปดาห์หน้าที่จะต้อง เริ่มงานทำงานกันนะครับก็จะต้องเอาแผนงานเข้าไปนั่งคุยในรายละเอียดการทำงานแต่ว่าเตรียมโครงสร้างไว้เรียบร้อยหมดแล้วนะครับเพราะฉะนั้นการยื่นสมัครเข้าร่วมโครงการหรือยื่นร่วมพัฒนาร่วมกันเนี่ยนะครับผ่านรูปแบบฟอร์มการกรอกใบสมัครผ่านกลุ่ม ผู้ปลูกโกโก้เดี๋ยวผมประสานไปทางกลุ่มแต่ละกลุ่มนะครับที่ผมมีข้อมูลอยู่แล้วนะครับแจ้งเข้าไปนะครับแล้วก็ อาจจะค่อยๆเริ่มทยอยแต่จะเร่งด่วนมากที่สุดเพราะว่า คนที่ รอไม่ว่าจะเป็นทั้งเจ้าของสวนเจ้าของต้นโกโก้เองแล้วก็ผู้ใช้วัตถุดิบนะครับหรือ ผู้ปลายน้ำนะครับติดต่อเข้ามาค่อนข้างจะเยอะเยอะนะครับ เพื่อให้การจัดการแล้วตรงกลางเนี่ยนะครับให้เกิดมูลค่าผมก็ได้เตรียมงานร่วมกับทางคณะทำงานไว้พอสมควรอยู่นะครับพอสมควรอยู่แล้วก็คิดว่าน่าจะเป็นไปได้เพราะว่ามูลค่าที่ผมเมื่อเช้านี้ลงโพสต์ไปนะครับ ใครอาจจะตกใจในตัวเลขว่ามันเป็นไปจริงไปได้ขนาดนั้นใช่ไหม นะครับมูลค่าเดือนละพันล้าน นะครับเกิดเงินสะพัดในเดือนละพันล้านนะครับปีละ 12,000 ล้านอันนี้แค่ส่วนหนึ่งนะผมแบ่งมาเก็ตแชร์มาแค่นิดเดียวนะครับ แล้วถ้ามันเต็มแล้วก็พัฒนาการปลูกเพิ่มเหมือนที่ผมพูดใน เคสเมื่อวานเนี่ยนะครับก็ ถ้าพัฒนาปลูกเพิ่มมากขึ้นมันก็คือเพิ่มมูลค่ามากขึ้นสมชื่อคำว่าไม้พืชเศรษฐกิจเนาะ พืชเศรษฐกิจต้นไม้ทองคำ ต้นไม้ทองคำที่หลายๆคน ตั้งชื่อมานะครับตั้งชื่อมาจริงๆมันก็มีพืชต้นไม้ทองคำนี่หลายหลายชนิดนะครับไม่ใช่โกโก้อย่างเดียว นะครับก็จะบอกไว้ประมาณนี้นะครับติดตามสื่อสารข้อมูลไปนะครับ ไม่ใช่มาเมคขึ้นเนาะนะครับก็ประมาณนั้นนะครับคำนวณมาพอสมควรอย่างที่ใครเคยรู้จักผมนะครับก่อนที่ผมจะ เข้ามาในเรื่องของการจัดการเรื่องโกโก้ผมก็ทำงานในเรื่องของที่ปรึกษาวางแผนด้านการเงินนะครับได้ ยื่นแบบเรื่องกู้นะครับเพื่อเอาลงทุน900ไร่ที่อำเภอขุนตาลเนี่ยนะครับอันนี้พูดหลายรอบแล้วนะครับ300กว่าล้านอัตราดอกเบี้ย 3.25 คำนวณพอสมควรเพราะนั้นเรื่องของการ ตัวเลขเนี่ยผมชอบนะครับเพราะนั้น การประกอบการนะครับถ้าไม่มีเป้าหมายถ้าไม่มีว่าการวางแผนมันก็มีความเสี่ยงเนาะนะครับเพราะนั้นผู้ลงทุนที่จะให้เงินมาลงทุนขนาดนี้หรือ ปลายน้ำหรือผู้ที่เกี่ยวข้องจะมาเข้าร่วมได้มันก็ต้องมีที่ไปที่มาพอสมควรนะครับ ผมดีใจอย่างหนึ่งนะครับที่ได้เห็นนะครับได้เห็นกับทางการพัฒนามองย้อนไปเมื่ออดีต 7-8 ปีที่แล้วเนี่ยมันเห็นการพัฒนามากขึ้นตอนนี้ เห็นนะครับเรื่องของผู้ที่แปรรูปได้รับอย.ได้รับ การยอมรับนะครับได้รับรางวัลต่างๆมากมายในทั้งในและต่างประเทศนะครับแล้วก็พัฒนาต่อไปแต่ว่ามันต้องกระจายลงไปถึงโอกาสถึงคนอื่นด้วยนะครับแล้วก็เป็นการพัฒนาสมกับที่เราตั้งโรดแมปไว้ก็คือว่าอีก2ปีข้างหน้าเนี่ยนะครับเราจะเป็นผู้โดดเด่นในเรื่องของฐานการผลิตแล้วก็ ผลิตภัณฑ์ของโกโก้นะครับผลิตภัณฑ์ของโกโก้ช็อกโกแลตต่างๆนะครับก็มีโรงงานมาลงทุนในประเทศไทยเยอะตอนนี้ partner นะครับที่ติดต่อมาทั้งอิตาลีเมื่อเช้าก็คุยกัน นะครับเนเธอร์แลนด์ เบลเยียมนะครับฝรั่งเศสอย่างเงี้ยนะครับหรือผู้ประกอบการที่ลงโรงงานแล้วเครื่องจักรขนาดเล็กอุตสาหกรรมเนี่ยนะครับก็ที่เยอรมันก็มีในประเทศไทยนะครับก็ลงแล้วนะครับและหลายๆที่นะครับเมื่อเช้าก็เห็นข่าวหลายๆที่ได้รับ การตรวจมาตรฐานอย.อย่างเงี้ยนะครับเห็นไหมฮะมันก็พึ่งพากันครับพึ่งพากันต้นน้ำกลางน้ำปลายน้ำนะครับผมจะให้ความสำคัญกับต้นน้ำเพราะเป็นแหล่งสำคัญเนาะถ้าไม่มีต้นน้ำไม่มี กลางน้ำแล้วไม่มีปลายน้ำนะครับไม่มีปลายน้ำ ก็ไม่มีกลางน้ำแล้วไม่มีต้นน้ำเช่นเดียวกันนะครับมากมองกลับมาพูดง่ายๆคือไม่มีต้นไม้ไม่มีแม่น้ำไม่มีทะเลถ้าทะเลเหือดแห้ง ต้นไม้ก็อยู่ไม่ได้ แม่น้ำก็ แห้งหายนะครับประมาณนี้นะครับ ก็มีเวลาในการทำงานในอีกสักพักหนึ่งนะครับมีช่วงหนึ่งที่ผมวางแผนที่จะเกษียณอายุไม่ถึงเกษียณแล้วครับก็คือจะไปใช้ชีวิตอีกรูปแบบหนึ่งนะครับก็จะตั้งเป้าหมายไว้ว่าอยากจะทำมูลนิธิด้วยนะครับในอนาคตนะครับมีความฝันแล้วมันเหมือนกับภาพความฝันมันก็เริ่มชัดเจนมากขึ้นนะครับชัดเจนมากขึ้น ประมาณนี้ด้วยนะครับ5 นาทีผ่านไป ก็ ตัวเลข 1,200 ล้านเอ้ย12,000 ล้านไม่ใช่ 1,200 ล้านนะครับผมได้มาจากการดีดตัวเลขนะครับผมตีมูลค่าต้นโกโก้เนี่ยนะครับที่มันจะให้เกิดรายได้อยู่เดือนละนะครับ100 100 บาท นะครับโดยเอาต้นโกโก้ที่มาเข้าร่วมเนี่ยนะครับ10 ล้านต้น นะครับ10 ล้านต้นมันก็คือ 12,000 ล้านนะเห็นไหมฮะ นะครับ มันก็เป็นที่ไปที่มาของเดือนละ1,000 ล้าน นะครับถ้ามูลค่าทำได้มากกว่านี้มันก็คือยิ่งมีเงินกระจายเข้าไปหรือมีเม็ดเงินเกิดขึ้นอีกในระบบเนี่ยคือเยอะมากนะครับประมาณนี้แล้วทีเนี้ยไอ้ 1,200 เนี่ยหรือว่า ไอ้ตัวเลขเนี้ยมันมายังไงมันมีที่ไปที่มาหลายอย่างอยู่นะครับตอนนี้อย่างที่ผมย้อนคลิปไปนิดนึงว่า ถ้าวันนี้ทำเอาโกโก้เนี้ยไปแค่ทำผงโกโก้มันก็ไม่ได้มูลค่านั้นแน่นอนนะครับ กลับไปได้ดูคลิปที่ผมทำย้อนหลังดูนะครับว่ามันเกิดจากกระบวนการไหนบ้างที่จะต้องใช้นะครับซึ่งมันกระจายไปอยู่กับกลุ่มผู้ปลูกโกโก้นั่นแหละไม่ได้ไปกระจุกอยู่ที่โรงงานใดโรงงานหนึ่งมันกระจายไปอยู่กับกลุ่มผู้ปลูกโกโก้เกิดงานเกิดอาชีพนะครับเพราะว่าตัวนี้นะครับมันต้องเก็บข้อมูลนะครับพัฒนาข้อมูลนะครับมันเอาข้อมูลการบริหารยิ่งทุกวันนี้โลกทุกวันนี้นะครับ ยุคของ AI เข้ามาเกี่ยวข้องการประเมินใช้ AI เข้ามาเกี่ยวข้องเนี่ยโอ้โห ยอดเยี่ยมนะครับผมมองเห็นช่องทางและโอกาสมากมายเพราะนั้นแหล่งทุนเองเขาก็ไม่ได้ ด้อยไปเรื่องนี้เลยนะครับแล้วก็มองไปถึงอนาคต ขนาดพูดออกมาว่าจะยิงดาวเทียมเองเนี่ยไม่ใช่วิสัยทัศน์ เล็กๆแน่นอนนะครับวิสัยทัศน์ใหญ่มากนะครับเพราะว่ามันไม่ได้ใช้แค่เฉพาะโกโก้อย่างเดียวพืชที่ปลูกร่วมพืชที่อยู่ในพื้นที่ความเป็นเอกลักษณ์อัตลักษณ์ของท้องถิ่นเพราะนั้น มันหนีไม่พ้นเรื่องของการเก็บข้อมูลครับถ้าเราไม่เก็บข้อมูลมันจะพัฒนายากมากจริงไหมครับ พัฒนายากมากต่างคนต่างทำอยู่เหมือนที่เราเห็นกันอยู่ทุกวันนี้ต่างคนต่างทำมันก็เลยเอาประโยชน์มาบริหารยากมันก็เลยเห็นวิธีที่ไปที่มาบอกว่าซื้อตาม ราคาซื้อตามคุณภาพซื้อตามน้ำหนักซื้อตามขนาดซื้อตาม วิหลายอย่างครับเพราะนั้นถ้าเอาบริหารมาจัดการเรื่องนี้จัดการปุ๊บนะครับเก็บ Data ข้อมูลเพื่อประเมินพัฒนาเนี่ยมันก็จะง่าย ผมเพิ่งเห็นอุตสาหในภาคอุตสาหกรรมนะครับกระทรวงอุตสาหกรรมทำออกมาเป็นคลิปเรื่องเกี่ยวกับ AI มาพัฒนาต่อยอดนวัตกรรมต่างๆของโกโก้โอ้นี่เห็นไหมฮะผมต่อยอดจากสิ่งที่ทางกระทรวงอุตสาหกรรมได้ทำต่ออีกนะครับต่อไปอีกแล้วก็เราก็จะพัฒนาต่อไปเพราะเห็นไหมถ้าไม่มีข้อมูลเหล่านี้ ไม่มีคนทำข้อมูลลงมันก็ไม่สามารถที่จะนำไปเป็นฐานข้อมูลหรือพัฒนาต่อได้เห็นไหมงานวิจัยต่างๆที่มันเกิดขึ้นเพราะนั้นผมจะเห็นว่า หลายตอนนี้มีงานวิจัยเข้ามารองรับมีคนเสนอเข้ามารองรับงานวิจัยนะครับทั้งในและต่างประเทศนะครับอย่าง จีนเองเขาก็เดินทางเข้ามาเขาบอกว่าเห็นแล้วเขาบอกว่าอยากเอาทีมนักวิชาการอยากเอาเทคโนโลยีนะครับอยากเอาความรู้มาร่วมกับทางประเทศไทยได้ไหมโอ้เราตอบว่ายินดีทำไมเขาอยากได้มาเขาว่าเพราะประเทศเขาปลูกโกโก้ไม่ได้เห็นไหมฮะปลูกโกโก้ไม่ได้แต่พลเมืองประเทศเขาเยอะไหมเยอะอินเดียก็เช่นกันครับผู้ ประชากรเขาเยอะไหมเยอะครับเพราะนั้น โอ้ผมบอกเลยครับว่าโกโก้ไม่ได้ปลูกได้ทั่วโลกนะเราอย่างที่เรารู้ๆกันครับ โกโก้ปลูกได้ในบางพื้นที่ที่มันเหมาะสำหรับการเติบโตนะครับ เป็นไม้ป่าร้อนชื้นเท่าที่เราทราบกันนะครับ เห็นไหมนะครับ ก็ฝากครับเป็นสาระดีๆนะครับ เราอาจจะได้เจอกันเยอะขึ้น หรืออาจลงพื้นที่ได้มากขึ้นในอนาคตที่จะถึงนี้นะครับ ฝากติดตาม ฝาก แชร์ให้ข้อมูลที่เป็นประโยชน์นี้ให้กับคนอื่นต่อไปนะครับ ลงทั้ง TikTok Facebook แล้วก็ YouTube เป็นช่องทางให้ติดต่อ รวมทั้ง Instagram ด้วยนะครับ ผมก็ลงนะฮะ มันเชื่อมต่อไปหากันหมดนะครับ ฝากติดตามครับ สวัสดีครับ